สวัสดีครับพี่น้องครับเมืองเด้อ พากันหลงทางอีกแล้วพี่น้อง หน้างานนะฮะ ก็คือมันไกลมาแล้วนะครับ หน้างานมันไกลมาแล้ว มื้อนี้นะครับ มาที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ โพธิ์ศรีสุวรรณ ศรีสะเกษ เดี๋ยวมื้อวันหยุดจั่งสิไปบ้านน้องกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็อยู่ที่นี่ก่อน ห่างจากบ้านน้องประมาณ 54 กิโลนะครับ จากหน้างาน แล้วก็ขอบคุณค่าน้ำมันจากคุณพานุวัฒน์นะครับ ไปแน่นอนครับ แต่ว่าเป็นวันหยุดที่เราได้หยุดพัก มื้อนั้นสินอนบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเลยครับ มื้อนี้ทำการแสดงอยู่บ้านหนองฮูครับ บ้านหนองฮู ตำบลฮีเซ จังหวัด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษครับ ข้ามแม่น้ำ ข้ามคลองรัตนบุรีมานี่แม่นเลยครับ หน้างานนะฮะ ข้างถนนเหมือนจะเป็นงานศาลเจ้าปู่ละมั้ง เพราะว่ามันอยู่ที่ลานปู่ตาหรือ เอิ้นหยัง มันเป็นหนองน้ำบริเวณรอบๆนะ เป็นหนองน้ำ ที่แรกก็เข้าใจว่าพ่อกรรชัยลาวสิไปงานบ้านอุ๋งอิ๋ง ก็เลยขี่ตามก้นลาวมา จะได้แต่งตัวมาบอกว่า หน้างานอยู่ไสพะนะ เอ้า ขี่กายมาแล้วซั่นดอก เพิ่นก็เลยได้โงกกลับ มันโค้งรถกลับมา หน้างานใหม่ครับ หมอลำก็คือสิเข้าไปพักในตัวอำเภอละมั้ง รีสอร์ทนะครับ แต่ว่าเราไม่นอนรีสอร์ทนะฮะ เรานอนหน้างานนะฮะ พักผ่อนกะนอนทั้งรถ เราทำรถนอนมาก็ค่อนข้างจะแพงนะ แอร์ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นแป้นนอนเนาะครับ มีที่เก็บของ นี่ครับ หน้างานนี่ครับ ถึงแล้วครับ บ้านหนองฮู บ้านหนองฮู ตำบลอีเซ อีเซ ตำบลอีเซ มันจะมีเสียงเพลงนี่ครับ จริงเข้ามาทางนั้นมองน่าจะเป็นแม่น้ำมองคำ รัตนบุรีมาอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับ สุรินทร์มาศรีสะเกษนะฮะ เปิดลงไปเพลงลิขสิทธิ์ นี่ครับ อะไรก็ดีที่ฮีเซนะฮะอีเซนะครับ มันเป็น หม่องลองแพบ่หรือยังไง นะครับบรรยากาศก็คือไม่มีที่นอนนะฮะ คนลุก แดนเซอร์ต้องไปนอนอยู่ที่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร มันเป็น วัดครับอยู่ใกล้ๆ มันเป็นวัดอยู่บริเวณใกล้ๆ ติดชีวิตมึงเดินปานใด รับได้ โอ้ยเมื่อยเด้ เมื่อยน้ำเสียงเพลง โอ้ยเป็นตะลมดีเลย ก็ใช่ลงไป เป็นบ่าวลูกติด ไม่ได้หรือเปล่า
มาไทยติด
มันครับบัวแดงพี่น้อง มันลองอีกอย่างครั้งแน่แท้ พี่น้องฟังเสียงเอานะเพราะว่าวันนี้มันอยู่เสียงเพลงดังแฮง โอ้ยบรรยากาศสุดยอดครับ ปานแต่มาเที่ยววะ โอ้มาปูสาดนอนทั้งพี่คือสีหนาวดีเนาะ
ไปเที่ยวไปทางไหน
ยังไงเดี๋ยว มื้อแรงเขานะลำอยู่ในน้ำ <laughs> นี่เพลงนี้คือสิทธิ์ของแท้ เพลงพี่ซัว เพลงพี่ซัวใส่ใหญ่ แม่นแท้จะได้กันแม่น
ปิดเสียงเอา
แม่น เออถ้าพี่น้องไม่ได้ยินเสียงอะแสดงว่าไม่ได้ยิน
พี่น้องบ่ได้ยินเสียงแต่ปิดเพลงลิขสิทธิ์นะพี่น้อง
แม่นแม่นถ่ายบรรยากาศเอามึงบรรยากาศเอา อันนี้แม่น้ำขามอำเภอรัตนบุรีมาอำเภอ
ทับท่านครับ
ห้วยทับโอ้ย
หมอนี่มันเป็นหวยทับท่าน
อ๋อตกใจเบิด เขาอยู่โพธิ์ศรีสุวรรณแม่นติ
อำเภอศรีสุวรรณ
ถ่ายอย่างเดียวครับ
จะมาถ่ายต่อยก่อน
พ่อแม่นั่นละเรียกนะ
เอาได้บัดนี้
จะว่าได้ตั้งงานบางนี่ ใครยืนมีวัดอยู่นี่ไหม แต่ว่าบ่ไปดอกสินอนนี่แหละ มองเต้นนี่เพิ่นสิมีหยังบ่เนาะเฮาคือบ่เสียบเข้าไปนี่แล้วเนาะ เดี๋ยววันหยุดจังไปบ้านลุงหญิงครับ มื้อนี้ วันหยุดจังไปบ้านลุงหญิง ไปนอนนั่นล่ะ ช่วงนี้ก็หากินน้ำคลิปหน้างานก่อน โอ้ยอีกบ่กี่มื้อไหม
ไปรบกวนเขาหลาย
แม่น
เดี๋ยวมื้อสิไปอยู่
มื้อก็สิหน้างานซะก่อน ให้ไปมื้อเดียวพุ่นละเทื่อเดียว อัดคลิปอย่างเดียวเลยมื้อนั้น
อย่างเดียวจะก็นอน
บ่มื้อนั้นมันได้นอนอยู่แล้วแหม
ไปเลยไหมบาบอแมนเนาะ
เออ ฮะ
ก็มันคือบรรยากาศมันคืองานเก็บแล้วไหม
เนาะ
กำลังเก็บ
เอา
ไปบอกเพื่อนในปิดเพลง
เพิ่นสิขี่รถลงน้ำไหมนี่
บัวละ
เอาติ
ปิดเพลงให้นี่ข่อยเด้อ
ต้องหาคนน้อยมากบ่พ่อ
ฮะ
หา เพิ่นมา เพราะว่า ตัวนี้คือสิมอบไปทาง
หมอลำ อ๋อแสดงว่าสีหลัง
หน้า
ที่ไปคุณบ่ครับ โอ้คือได้วิวดี
บ้านผู้ใดสินั่งทั้งพี่บอสโจว่ะ
ยกให้เลยนะคะ
รถบัสรถหยังจอดไสครับ
บ้าน
แม่บอกเพื่อนปิดเพลงนะ
จะจอดไกลเลยถั่วโอ้ พอกันคลิปต่อไปครับ